สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาจารย์กรคุยเรื่องบอลประจำวันที่ 3 มีนาคม 2567 นะครับ บอลวันอาทิตย์วันนี้บอลเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะหยิบกันขึ้นมา 4 คู่นะครับผม ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากอาจารย์กรคุยเรื่องบอลที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านในเกือบทุกๆวันเลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดเข้าลิงก์ใน description เพื่อเข้ากลุ่มเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ แจกทีเด็ดฟรีๆก่อนบอลเตะเสมอเลยนะครับ ตามๆกันมาได้เลย วันนี้นะครับจะหยิบขึ้นมา 4 คู่ คู่แรกเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุนเดสลีกาโคโลนต้อนรับเลเวอร์คูเซนนะครับลาลิก้าอีก 2 คู่นะครับแอตเลติโกมาดริดเรอัลเบติสแล้วก็มายอร์กาเปิดบ้านต้อนรับคิโรนา เราจะไม่รอช้านะครับ ไปรับชมรับฟังทัศนะแต่ละคู่กันได้เลย มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ คู่ทีเด็ดประจำวันนี้เลย คู่ใหญ่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 2 ของตารางแข่ง 26 นัดมี 59 คะแนนนะครับ ห่างจากจ่าฝูงนะครับลิเวอร์พูล 4 คะแนนนะครับ แต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมนะครับ ต้อนรับทีมอันดับ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง 26 นัดมี 44 คะแนนนะครับ คู่นี้สนนราคาไม้กั้นออกมาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ เปิดมาตอนแรกไม้กั้น 1.5 ตอนนี้ไหลๆขึ้นไปน่าจะไปถึง 2 แล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะ ทีนี้เราไม่รอช้าดีกว่าไปดูสถิติพบกัน 10 นัดหลังสุดของคู่นี้ทั้งหมดเลยนะครับ 10 นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปถึง 6 ครั้งนะครับ เสมอ 1 ครั้ง แล้วเป็นแมนยูชนะ 3 ครั้งนะครับฤดูกาลนี้พบกันแล้ว 1 นัดเนาะ 29 ตุลาบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป3-0 ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้ไม้กั้นสูงมากนะครับ FA ครับ นัดชิงชนะเลิศปีก่อนก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ2-1 นะครับ ส่วนฤดูกาลที่แล้วผลัดกันชนะเกมเหย้าเกมเยือนนะครับ เกมเหย้าของแมนยูแมนยูชนะ2-1 นะครับ แต่ว่าพอบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนซิตี้ชนะไป6-3 นะครับ อันนั้นแมนซิตี้ช่วงหลังๆจะค่อนข้างข่มกว่าสักเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันดีกว่า 10 นัดหลังสุดโหดจัดเลยนะครับ ชนะ 9 นัดเสมอเพียงแค่นัดเดียว ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นสักหน่อยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้ติดต่อกันมา 18 นัดในทุกรายการแล้วนะครับ แพ้นัดล่าสุดก็คือแพ้กับแอสตันวิลล่าเมื่อ 7 ธันวาคมปีที่แล้วเลยนะครับ 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 โดยนัดล่าสุดนะครับชนะลูตันทาวน์6-2 ในศึก FA ครับนะ ก่อนหน้านี้ในลีกชนะบอร์นมัธ 1-0 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 นะครับ แล้วก็ชนะเชลซี 1-1 ซึ่งฟอร์มช่วงนั้นจะลุ่มๆดอนๆเนาะเพราะว่า เดอะบอยยังไม่ฟิต ฮาแลนด์ยังไม่ได้ลงนะครับ แต่ตอนนี้ฟิตกันทั้งคู่ละ ทีนี้เรามาดูฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 ฟอร์มเริ่มดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่าไปพลาดท่าในลีกสะดุดแพ้ฟูลแลมนัดก่อนอันนี้คาบ้าน1-2 ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์1-0นะครับใน FA ครับก่อนหน้านี้ชนะลูตันทาวน์2-1 ชนะแอสตันวิลล่า2-1 แล้วก็เปิดบ้านชนะเวสต์แฮม3-0นะครับอันนั้นเบียดชนะค่อนข้างสูงแต่ว่ามาหลุดฟอร์มกับ นัดเจอฟูลแลมนัดล่าสุดนะครับหลุดฟอร์มเลยเพราะว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดู line up ของทั้งสองฝั่งกัน ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับค่อนข้าง full team สำหรับตัวหลักหมดสิทธิ์ใช้แค่แจ็คกิลิสตัวเดียวนะครับที่บาดเจ็บส่วน ผู้เล่นอื่นๆน่าจะค่อนข้างครบนะครับ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเป็นเอเดสันนะครับกองหลังมานูเอล อาคันยี่ลูเบนดิอาสนาธานอาเก้นะครับกองกลางเป็นเบอร์นาร์โดซิลวา จอห์นสโตน โรดิโก ฟิลโฟเดน ฮูเลียนอัลบาเรส เควินเดบอย แล้วก็กองหน้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ฟังจากรายชื่อผู้เล่นนะครับค่อนข้าง full team ที่สุดเลย ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น ทีมที่ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากเลยนะครับ ทั้งไทเรลมาลาเซีย ลิซานโดมาติเนส อารอนวันบิสกา ลุคชอ เมสันเมาส์ มาซิยาว แล้วก็ลาสมุสฮอยลุนนะครับ ที่ฟอร์มกำลัง peak เลยแต่บาดเจ็บซะก่อน ดังนั้นรายชื่อที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่ากองหลังเป็นเดียโกดาโลนะครับ วิกตอร์ลินเลิฟ ลาเฟลวาราน แล้วก็อัมราบัตนะครับ กองกลางเป็นคอบบี้ไมนู คาเซมิโร่นะครับ แอนโทนี บูโน่ ฟ r นันเดส กานาโช แล้วก็ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ด้วยสนนราคาคู่นี้นะครับ ออกมาค่อนข้างสูงเลยเป็นเจ้าบ้านถือไม้กั้น ตอนนี้ไหลไปถึง 2 แล้วนะครับ แล้วดูอัตราของต่างประเทศนะครับ ถ้าแมนซิตี้ชนะได้แค่ 1.25 เอง อันนี้เขาค่อนข้างให้ทางแมนซิตี้ ข่มมิดเลยนะครับ โอกาสชนะค่อนข้างใสๆเลยนะครับ แต่ว่าด้วยอัตราไม้กั้นที่ออกมาค่อนข้างสูงมากๆ แล้วเกมนี้เป็นเกมสำคัญ ผมว่าแมนยูน่าจะมาเล่นรับเต็มกำลังเลยนะครับ น่าจะ รถบัสรอสวนกลับเนาะ ถ้าอึดอัดจริงเกมนี้แมนซิตี้น่าจะเจาะได้ยากมากๆนะครับ แต่ว่าถ้ามาลูกแรกน่าจะไหลรัวๆ แต่ผมคิดว่า น่าจะ เอาอยู่ครับสำหรับทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับไม้กั้นนี้ ดังนั้น ขอเชียร์ว่า คู่นี้น่าจะแมนซิตี้น่าจะเฉือนเอาชนะครับ เบียดเอาชนะไปได้2-1 1-0 อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยราคาไม้กั้นที่ 2 นะครับ อาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้ถือฝั่งทีมเยือนลุ้นรองไม่แพ้ขาด อาจมีแต้มในนัดนี้ด้วยเลยก็เป็นได้นะครับ ยังไงก็ขอเชียร์ฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละกันจัดไป เอาละครับมาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของวันนี้กันเลยนะครับเราย้ายไปที่บุนเดสลีกาเยอรมัน FC โคโลนะครับทีมอันดับ 16 ของตารางคะแนนแข่ง 26 นัดมี 17 คะแนนนะครับอยู่ในโซนตกชั้น เปิดบ้านต้อนรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมอันดับ 1 แข่ง 23 นัดมี 61 คะแนน ยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้เป็นทีมเดียวในยุโรปแล้วนะครับฟอร์มดุมาก โดยสถิติพบกัน 10 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับโคโลนชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 เป็นเลเวอร์คูเซ่นชนะ 5 นัดนะครับ โดยในฤดูกาลนี้นะครับนัดแรกพบกันแล้วเป็นบ้านเลเวอร์คูเซ่นเลเวอร์คูเซ่นตกไป3-0นะครับฤดูกาลที่แล้วผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะโคโลนชนะในเกมเยือนนะครับ2-1 เช่นเดียวกันกับเลเวอร์คูเซ่นชนะเกมเยือน2-1นะครับแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่อลองโซยังไม่เข้ามาคุมทีมนะครับทีนี้เรามาดูฟอร์มของเจ้าบ้านดีกว่า 10 นัดหลังสุดชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอ 5 แพ้ถึง 4 ฟอร์มค่อนข้างออกทะเลพอสมควรนะครับนัดเดียวที่ชนะก็คือชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต2-0 โดยที่ทางแฟรงก์เฟิร์ตโดนใบแดง 2 ใบนะครับเหลือผู้เล่น 9 คน นัดล่าสุดไปเยือนสตุตการ์ดเสมอ1-1นะครับเปิดบ้านต้อนรับเบรเมนแพ้ 0-1 นะครับเสมอฮอฟเฟนไฮม์ 1-1 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 2-0 นะครับแล้วก็เสมอโบโบ 1-1 นะครับฟอร์มค่อนข้าง ลูกผีลูกคนนะครับออกทางเสมอแพ้ซะมากนะครับสำหรับโคโลนในช่วงหลังๆทีนี้เรามาดูฝั่งทีมเยือนนะครับเลเวอร์คูเซ่นอย่างที่เรารู้กันเนาะทั้งฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับในทุกรายการ เลยนะครับ โดยเฉพาะในบุนเดสลีกานะครับแข่ง 23 นัดชนะ 19 เสมอ 4 นัดนะครับมี 61 คะแนนทิ้งห่างบาเยิร์นมิวนิกถึง 7 คะแนนนะครับโดยที่แข่งน้อยกว่า 1 นัดด้วยมีโอกาสเพิ่มคะแนนนัดนี้ให้เป็นช่องว่างห่าง 10 คะแนนได้ง่ายๆเลยนะครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดคือนัดล่าสุดชนะไมน์2-1นะครับไปเยือนไฮเดนเฮมชนะ 2-1 ชนะบาเยิร์นมิวนิก3-0นะครับในศึกเดเบ้บัวขาวก็ชนะสตุตการ์ด 3-0 ก็ชนะดาร์มสตัดท์2-0นะครับ ช่วงหลังๆนี้ฟอร์มยังเอาชนะได้เหมือนเดิมนะครับแต่ตกไปที่เบียดชนะซะมาก โดยสนนราคาไม้กั้นคู่นี้อยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นมาถืออยู่ที่ 1.5 นะครับ ซึ่งเป็นราคามาตรฐานที่เลเวอร์ถือในช่วงนี้อยู่แล้วนะครับผมทีนี้เราย้ายมาดู line up ของ แต่ละฝั่งกันดีกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านโคโลนนะครับโมซิใช้ลูค่าวาลชมิดแล้วก็มาร์ควูดนะครับผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามเป็นมาวินชวาเบ้ลามุสคัสเตนเซนติโมฮูเบอร์ยูเลียนซาบอตมาร์ค ฟิงเกเฟอร์ เอริกมาเตลเดนิสฮูเซบาซิสเดยาลูบิซิสฟอเรียนไคลินตันไมนาและก็ยานทิลมันนะครับทางเลเวอร์คูเซ่นจะขาดแค่วิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้าคนเดียวนะครับผม ดังนั้น line up ที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเป็นลูคัสฮาร์ดเดสกี้นะครับกองหลังโอดิอองโคซุนูโจนาธานทาเอ็ดมองตัปโปซ่านะครับ แผงกลางเป็นเจเรมี่ฟิมปงโรเบิร์ตอันดิชกานิซากาอเลสกิมันโดฟอเรนเวสโยนัสฮันมอลแล้วก็อามินอัตลีเป็นกองหน้านะครับโดยภาพรวมนะครับทีมเจ้าบ้านโคโลนค่อนข้างปืนฝืดนะครับหลังจากชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับใน10นัดหลังสุด ส่วนถ้าโฟกัสในเกมเหย้านะครับก็พึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ออกไปทางลูกแพ้กับเสมอมากกว่านะครับ แถมอาคันตุกะที่มาเยือนในนัดนี้เลเวอร์คูเซ่นฟอร์มยังโหดต่อเนื่องดุต่อเนื่องนะครับ เกมเยือนไว้ใจได้โอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับและนัดนี้น่าจะเป็นบุญหมายสำคัญถ้าชนะจะห่างจากทีมแชมป์เก่าบาเยิร์นมิวนิกถึง10คะแนนด้วยกันผมว่า นัดนี้ยังไงเลเวอร์คูเซ่นไม่น่าพลาดนะครับที่จะเก็บชัยชนะออกไปจากลังของโคโลนนะครับ 1-0 มาแน่ 2-1 มาแน่นะครับแต่จะยิงขาด ข้ามไม้กั้นได้หรือไม่ ดังนั้นคู่นี้ โคโลนเปิดบ้านต้อนรับเลเวอร์คูเซ่นทางอาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้ถือเลเวอร์คูเซ่นฝั่งทีมเยือนลุ้นลูก2ลุ้นลูก3ยิงฉีกน่าจะง่ายกว่าที่จะลุ้นทางเจ้าบ้านยันไหว ยังไงก็ขอเลือกเชียร์ทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นจัดไป มาต่อกันที่คู่ที่ 3 กันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลาลิก้าสเปนแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมอันดับที่ 4 ของตารางแข่ง 26 นัดมี 52 คะแนนเปิดรังซิวิตัสเมโทรโพลิตาโนนะครับต้อนรับเรอัลเบติสทีมอันดับที่ 6 ของตารางแข่ง 26 นัดมี 42 คะแนนทั้งคู่อยู่ในโซนลุ้นพื้นที่บอลยุโรปกันทั้งนั้นนะครับซึ่งทางแอตเลติโกมาดริดอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับอันดับที่ 4 ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โดยสนนราคาไม้กั้นออกมาที่ 1 ไม้กั้นเต็มๆนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าฟอร์ม10นัดหลังสุดที่คู่นี้พบกัน Head to Head นะครับแอตเลติโกมาดริดชนะ 7 ครั้งนะครับ เสมอ 2 ครั้งนะครับเป็นทางเรอัลเบติสชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวนัดล่าสุดในฤดูกาลนี้นะครับย้อนกลับไปตั้งแต่สิงหาคม บ้านเรอัลเบติสเสมอ0-0นะครับฤดูกาลที่แล้วแอตเลติโกมาดริดชนะทั้งไปและกลับนะครับในบ้านตัวเอง 1-0 แล้วก็เกมเยือน2-1 ฤดูกาลก่อนหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับชนะทั้งไปและกลับ ชนะเรอัลเบติสในบ้านของเบติสนะครับ 3-1 แล้วก็บ้านตัวเอง3-0 คู่นี้ค่อนข้างเอียงไปทางแอตมาดริดคมกว่าพอสมควรนะครับตาม head to head ที่เจอกันนะครับ ทีนี้เรามาดู 10 นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดกันบ้าง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับแต่โฟกัสที่ 5 นัดหลังสุดนี่ค่อนข้างฟอร์มหลุดทะเลเลยนะครับแพ้ 3 เสมอ 1 ชนะ 1 นะครับ นัดล่าสุดแพ้แอตเลติกบิลเบาในศึกสเปนิชคัพไป3-0เลยนะครับเสมออาร์เมเรียในลาลิก้านะครับ 2-2 แพ้อินเตอร์มิลาน1-0นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยชัยชนะนัดเดียวใน 5 นัดหลังสุดคือชนะลาสพามาส5-0นะครับก่อนหน้านั้นก็จะแพ้เซบีย่ามา 1-0 ด้วย ฟอร์มช่วงหลังๆค่อนข้าง ย่ำแย่นะครับสำหรับแอตมาดริดนัดนี้ผมเลยว่าต้องการเรียกความมั่นใจอย่างสูงนะครับ ทีนี้เรามาดูฝรั่งฝั่งทีมเยเรอัลเบติสกันบ้าง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 4-3-3 นะครับนัดล่าสุดชนะแอตบินเบา3-1 โดยที่บินเบาเหลือ 10 ตัวด้วยนะครับ ก่อนหน้านั้นเสมอดิโมซาเก็บนะครับในคอนเฟอเรนซ์เนาะ1-1 เสมออาราเบส2-0 แล้วก็แพ้ดิโมซาเก็บมา0-1ทำให้สกอร์รวม2นัดตกรอบเรียบร้อยนะครับชนะคาดิส2-0นะครับผมแล้วฟอร์มจะพอๆกันเลยนะครับคู่นี้ เรอัลเบติสนะครับจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับผม ทีนี้เรามาดู line up นักเตะของทั้งสองฝั่งกันเลยนะครับ ตัวเจ็บค่อนข้างเยอะทั้งสองทีมเลย ซึ่งตัวเจ็บของทางแอตมาดริดนะครับ ประกอบไปด้วยอัสปริโกเอต้านะครับโคเซ่กิมิเนส โตมาเลอมา อองตวนกิสมันนะครับที่จะไม่ได้ลงสนาม ดังนั้น line up ที่คาดว่าน่าจะได้ลงนะครับ ผู้รักษาประตูยันโอบักกองหลังนาโเฮลโรมิน่านะครับอักเซลวิสเทล สเตฟานซาวิส มาริโอ เอโมโซ โรดิโก ลิเกลเม่นะครับ แผงกลางเป็นโรดิโกเดปอลโกเก้ มาคอส ยอเรนเต้ ตัวรุกเป็นเมมฟิสเดปาย แล้วก็อันบาโรโมราต้านะครับ ส่วนทางเรอัลเบติสจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาร์คบราธาอับแบวินิซิอุสนะครับกิโดโรดริเกส แล้วก็อิสโก้นะครับตัวหลักเลย ดังนั้นตัวที่น่าจะได้ลงสนามของเรอัลเบติสนะครับ ผู้รักษาประตูลุยซินวา กองหลังฮิกเตอร์วิรินนะครับ เกมาเปเซซ่า ชาดีริยาสนะครับ ยูซุฟซาบาลี กองกลางเป็นจอห์นนี่กาโดโซ โรดิโกซานเชส ปาโบฟอร์นาว นาบินเฟคี เอสเกล อาบิล่า แล้วก็กองหน้าเป็นวิลเลียนโซเซ่นะครับ ภาพรวมแอตมาดริดอาจจะดูแกว่งไปบ้างในช่วงนี้นะครับ หลังจากแพ้มารัวๆแล้วก็เสมอชนะได้นัดเดียวใน 7 นัดหลังสุดด้วยซ้ำนะครับ แต่สังเกตดีๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมเยือนทั้งนั้น นัดนี้เล่นเป็นเจ้าบ้าน น่าจะต้องการเรียกความมั่นใจเป็นอย่างสูงนะครับ ดังนั้นมาเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสที่ฟอร์มก็อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ดังนั้นนัดนี้เป็นนัดที่ต้องเรียกความมั่นใจของทางแอตมาดริดพอสมควรนะครับ ผมว่าไม่น่าจะมีความผิดพลาดใดๆเกิดขึ้น นัดนี้ยังไงมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านน่าจะได้ลุ้นกว่า โดยสนนราคาไม้กั้นที่เป็นฝั่งเจ้าบ้านถืออยู่ที่ 1 ไม้กั้น เสมอไม้กั้นมีแน่นอนครับ จะข้ามไม้กั้นได้หรือเปล่า น่าติดตามสำหรับคู่นี้แอตมาดริดเปิดบ้านต้อนรับเรอัลเบติสที่ 1 ไม้กั้น ทางอาจารย์กรคุยเรื่องบอลขอแนะนำให้ถือฝั่งเจ้าบ้านได้ลุ้นกว่าว่าจะข้ามไม้กั้นได้หรือเปล่า ยังไงก็ขอเชียร์แอตมาดริดละกันครับ จัดไป มาตอนที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับ ยังอยู่ที่ลาลิก้าสเปนเหมือนเคย เจ้าบ้านมายอร์กาทีมอันดับที่ 16 ของตาราง แข่ง 26 นัดมี 24 คะแนนนะครับ ห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 5 คะแนน เปิดรัง เอสตาดีมายอร์กานะครับ ต้อนรับมาการมาเยือนของคิโรนาทีมอันดับ 2 ของตารางแข่ง 26 นัดมี 59 คะแนนนะครับ ตอนนี้ห่างจากจ่าฝูงเรอัลมาดริด 7 คะแนนนะครับ แต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด นัดนี้จึงเป็นนัดสำคัญเลยนะครับ ที่จะ ทำคะแนนไล่ตาม เรอัลมาดริดได้นะครับสำหรับ Head to Head 10 นัดหลังสุดที่คู่นี้พบกันเป็นมายอร์กาชนะ 4 ครั้ง คิโรนาชนะ 4 ครั้งนะครับ เสมอ 2 ครั้งนะครับ พบกันนัดล่าสุดคือศึกสเปนิชครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ มายอร์กาชนะ 3-2 ในบ้านนะ ส่วนฤดูกาลนี้พบกัน 1 นัดในลีกแล้วนะครับ บ้านคิโรนาคิโรนาชนะ 5-3 ฤดูกาลที่แล้วคิโรนาชนะ 2-1 ในเกมบ้านตัวเองนะครับ ไปเยือนบ้านมายอร์กามาเสมอ 1-1 ก่อนหน้านี้จะพบกันในดิวิชั่น 2 ซะมากนะครับเดี๋ยวผมเอา แค่ลาลิก้ามาให้ดูละกัน ก่อนหน้านี้ฟอร์มของทางเจ้าบ้านนะครับ มายอร์กา10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ถึง 3 นัด ฟอร์มค่อนข้างย่ำแย่นะครับ เลยอยู่ในพื้นที่หนีตกชั้นอยู่นะครับตอนนี้ นัดล่าสุดนะครับ ชนะเรอัลโซเซดัดลูกจุดโทษนะครับในศึกสเปนิชครับหลังจากเสมอกัน1-1นะครับ โดยบอลลีกนัดล่าสุดเสมออาราเบส 1-1 นะครับ แพ้เรอัลโซเซดัด1-2 ชนะลาโยบาเยกาโน2-1 นะครับ เป็นทีมกลางตารางความมาทางล่างเหมือนกันเลย ส่วนคิโรนานะครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับ ฟอร์มเริ่มจะมีแกว่งๆบ้าง นัดล่าสุดชนะลาโยบาเยกาโน 3-0 นะครับ ก่อนหน้านั้นแพ้แอดบินบาว 3-2 แพ้เรอัลมาดริด 4-0 เสมอเรอัลโซเซดาด 0-0 นะครับ ชนะ เซลตาบิโก 1-0 แล้วก็แพ้ให้กับมายอร์กานะครับในสเปนิชคัพ3-2 นะครับ โอกาสนัดนี้น่าจะเป็นโอกาสได้แก้มือของคิโรนาพอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดู line up ของทั้งสองฝั่งกันดีกว่า ทางฝั่งมายอร์กานะครับ ตัวแบนไม่ได้ลงเล่นอันโตนิโอ รานิโยนะครับ แล้วก็ฟานเดอร์เฮเยนนะครับ กองหลังตัวเจ็บก็จะเป็นปาโบมัฟเฟโอไม่ได้ลง ดังนั้น รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับ เปเดร กราคุยโจวานี่ กอนซาเลส มาติน วันเยน มาติยา นาสตาซิสโก เปเก้ คัวเม คอสตา แผงกลางเป็นดานี่ โรดริเกส ซามู คอสตา สกิดาแด คายลาลิน เวดัต มูลิกี้นะครับ ส่วนทางคิโรนาทีมเยือน ขาดดาบิดโลเปสกับดาลีบินนะครับสองตัวหลักกองหลังที่บาดเจ็บนะครับดังนั้นผู้เล่นที่น่าจะได้ลงสนามเป็นเปาโล กาซานิกาผู้รักษาประตูนะครับ ยานคูโต เอลิกาเซีย ดาบิสโลเปส มิเกล กูเตเรส อเล็กกาเซีย ยังเกล เอเรล่า วิกตอร์ ซิคันคอฟ คริสเตียน ปอตู ซาบิโอ แล้วก็อาเตม ดอบบิก กองหน้าเป้านะครับ มายอร์กาผลงานโดยรวมช่วงหลังๆก็เริ่มเหนียวขึ้นดีขึ้นนะครับ แต่ว่าด้านนี้คิโรนาน่าจะเน้นพอสมควร ต้องการเก็บชัยชนะเพื่อกลับสู่หนทางลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้านัดนี้ไม่ชนะน่าจะหลุดวงโคจรการลุ้นแชมป์และอาจจะหลุดจากอันดับ 2 ได้เลยนะครับ มองแล้วเจ้าถิ่นน่าจะลำบาก ผมว่า หลังไว้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ ยังไงก็ น่าจะได้ลุ้นกว่านะครับ โดยสนนไม้กั้นนะครับ ทางคิโรนาทีมเยือนมาถือไม้กั้นอยู่ที่ 0.25 น่าลุ้นมากกว่านะครับว่ายังไงคิโรนาน่าจะมาคว้าชัยได้แน่นอน อย่างมากอาจจะพลาดท่าเสมอเสมอก็ เสียครึ่งขาเนาะยังไงก็คู่นี้แนะนำให้เชียร์ฝั่งทีมเยือนน่าจะได้ลุ้นกว่าสำหรับคู่นี้นะครับ อาจารย์กรคุยเรื่องบอล ระหว่างคู่มายอร์กาเปิดบ้านต้อนรับคิโรนาเลือกให้เชียร์ฝั่งทีมเยือนคิโรนาได้ลุ้นกว่ากินเต็มไม่น่าผิดพลาดน่าเก็บชัยชนะนัดนี้ออกจากรังของมายอร์กาได้ เพื่อไล่ตามเรอัลมาดริดต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอให้เลือกเชียร์คิโรนาละกัน จัดไป ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ 4 คู่ประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม 2567 ถ้าชอบถ้าใช่ตามกันไปได้เลย ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ มาแลกเปลี่ยนทัศนะในคอมเมนต์ด้านล่างกันนี้ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย และที่สำคัญกดเข้ากลุ่ม ใน description ได้เลย เพื่อเข้าร่วมกลุ่ม VIP มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราแจกทีเด็ดมากมายฟรีๆนะครับ ในกลุ่มได้เลย ยังไงก็สำหรับวันนี้ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ